ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง 80 บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น 300 บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ 750 บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME
เอาละครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Dragon Quest 3 ใน part ที่ 11 แล้วเอาละครับเลขเบิ้ลละ <laughs> 1-1 แล้วนะ แต่คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะจบนะครับ ไม่น่าเกิน 5 part จากนี้ไม่เกิน 15 ผมคิดว่า โอเค เดี๋ยวเราจะทำการซูมนะครับ ไปที่เมือง ที่เป็นวิหารโบสถ์ก่อน เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนหนิงให้กลายเป็นนักปราชญ์นะครับ ด้วยการใช้หนังสือคัมภีร์ซึ่งเราไม่ได้ไปเก็บ ผมจะไปเก็บนี่แหละ โอเค หอคอยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนได้เลยครับ ตรงนี้จะมี ให้เราได้เดินทางนิดนึง ยากนิดนึง แต่ก็ไม่ยากมากนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีหีบสมบัติอยู่ เปิดหีบมาเป็น ทัวร์วิสดอมนั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็จะ ขึ้นไปบริเวณซ้ายบนของตรงนี้นะครับ จะมีบันไดให้เราขึ้นไป เดี๋ยวผมจะบอกว่าจุดที่มันดูยากที่สุดเป็นตรงไหนนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะ guideline ให้ทุกคนเลยไม่ต้องยากมากมาย นี่บันไดตรงนี้ พอขึ้นไปปุ๊บเราจะเจอกับเชือกที่มันพาดอยู่นะครับ องศาประมาณนี้เลยนะ นี่ กะให้ละ ใครที่เดินตามมาก็ดูช่องที่พื้นเอานะครับ หยุดดู รับรองไม่ตกแน่นอน แล้วก็ขึ้น warp ตรงนี้ครับผม พอขึ้น warp มาปุ๊บ เราจะทำการขึ้นบันไดด้านบนก่อน ไปเก็บของนะครับ โอเค หีบอยู่ตรงนี้ ได้มา 400 กว่าบาท ไม่เอาก็ได้นะครับ ด้านบน เป็นเงินเฉยๆ แล้วก็ลงล่างต่อครับ ลงล่างก็จะมีหีบเหมือนกัน โอเค แต่ด้านล่างนี้รู้สึกจะเป็นเหรียญใช่ไหม ถูกต้อง ด้านล่างนี่คุ้มนะครับ ที่จะมาใครสะสมเหรียญอยู่ก็ให้แนะนำให้มาด้านล่างนะครับ จากนั้นเราก็จะไปทางที่เหลือก็คือทางด้านขวานั่นเอง ทางสุดท้าย ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ลงไปด้านล่างนะครับ ลงไปด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปตามทางเลย ไปเรื่อยๆเราจะเจอกับเส้นทางเชือกอีกครั้งอันนี้ไม่ต้องคิดเลยมากครับออกซ้ายทันที มันก็จะเดินบนเชือกพอดีเดี๋ยวเราจะต้องมาตรงกลางแล้วก็กระโดดลงไปนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะ ลงไปเก็บ บันไดตรงนี้ก่อนแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมผมจะยืนทาบตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะครับถ้าจะกลับทางเดิมเราก็รู้ละองศาว่าต้องกลับทางไหน โอเคได้ไอเทมมาอีกหนึ่งอัน จากนั้นเราก็จะองศาเดิมเลยครับ อยู่บนสี่เหลี่ยมนี่ตรงนี้ แล้วก็เดินไปให้อยู่ระหว่างกลางครับของทั้งสองฝั่ง ให้มันระยะเท่ากันประมาณนี้ แถวๆนี้ แล้วก็เดินลงได้เลย พอเดินลงปุ๊บเราเจอกับรอยแตกก็โดดลงไปอีก โดดลงมาเราเจอกับบันไดก็ลงไปอีกครับ แล้วก็เก็บหีบนี่แหละคือคัมภีร์ในการเปลี่ยนอาชีพเป็นนักปราชญ์ที่ผมมาตามหานะครับนี่ คืออันนี้จะไม่สนเลยว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรคุณก็สามารถเปลี่ยนเป็นนักปราชญ์ได้นะครับปกติแล้วนักปราชญ์จะเปลี่ยนมาจากตัวตลก หรือไม่ก็นักเต้นใช่ไหม แต่อันนี้คือไม่สนครับ ขอเพียงแค่คุณ มีหนังสือเล่มนี้แล้วก็ให้คนที่อยากเปลี่ยนอาชีพนั้นถือไว้ คุณก็จะกลายเป็นนักปราชญ์ได้ในทันทีซึ่งผมจะเอาไว้ใช้กับหนิงนั่นเองจริงๆผมไม่น่าเล่นหนิงเป็นนักบวชเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้ว skill ของนักบวชก็อยู่ที่นักปราชญ์หมดครับนักเวทก็เช่นกัน จริงๆนักเวทกับ นักบวชเนี่ยไม่ควรเล่นเลยแต่ก็มันจำเป็นอ่ะมันต้องมีคนที่จะฮิวคนหนึ่งนะครับ โอเคเลือกไปที่หนิงครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นนักปราชญ์ได้เลย ซึ่งความจริงผมเปลี่ยนจ่าพัดเนี่ยเป็นนักปราชญ์ไปแล้วคนหนึ่งนะแต่นั่นคือผมเปลี่ยนอาชีพจากโจรไปเป็น ตัวตลกเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นนักปราชญ์อีกทีนะครับ เปลี่ยน2รอบ โอเค นี่ให้ดูก่อนครับว่าต้องถืออันนี้ไว้ถึงจะมีอาชีพเสกเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดเปลี่ยนนะ เปิดให้ดูก่อนว่าเนี่ยผมพกอันนี้ไว้ที่ตัวคนที่จะเปลี่ยนจริงๆมันถึงมีนะครับ ยกเว้นแค่ผู้กล้าคนเดียวที่เปลี่ยนอาชีพไม่ได้ที่เหลือเปลี่ยนได้หมดนะครับ โอเคเปลี่ยนเป็น นักบุญเลยครับ เสกเปลี่ยนได้เลยใช่กลับไปเลเวล1อีกครั้งหนิง <laughs> จากที่เราฟาร์มเลเวลมา30กว่าก็กลายเป็นเลเวล1อีกครั้ง เรียบร้อยครับคือถ้าเราจะเอาเป็นนักปราชญ์ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยเราก็จะไม่มีคนฮิวก็จะลำบากช่วงแรกของเกมนะครับ แต่ถ้าเราแบบเล่นนักบวชไว้สักคนก็โอเคอยู่ เดี๋ยวภาครีเมคผมอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะนักบวชกับ นักเวทเนี่ยผมจะตัดออกไปเลยนะครับ แล้วสุดท้ายเราจะต้องกลายเป็นนักปราชญ์อยู่แล้ว โอเคจากนั้นเราจะทำการ บินครับผม บินไปอีกครั้ง หรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูจุดที่เราต้องไปก่อน จุดที่เราต้องไปเหมือนจะเป็น ทางนี้นะครับถูกต้องตรงนี้ ตรงที่มีสี่แฉกตรงด้านบนครับ เหนือจากวิหารพอดีเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงกลางๆแล้วมันจะมี ใบไม้อิกดาซิลให้เก็บ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแวบๆมันเก็บไม่ได้เพราะว่ามันทับอยู่แป๊บนึงนะ ผมขอจอดห่างๆนิดนึงแล้วก็เก็บ โอเค เก็บมาเป็นใบอิกดาซิลนั่นเองครับผมอิกดาซิล ก็คือเอาไว้ในการคืนชีพนะครับ ก็เก็บไว้ก็ถือว่าไม่เสียหาย เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน แล้วก็ บินขึ้นเหนือไปอีกนิดนึง จะมีปราสาทที่มีหินห้อมล้อมอยู่ตรงนั้นครับ ผมกดผิด <laughs> ผมจะเร่งความเร็วดันไปกดลงเฉยเลย โอเค แล้วก็เข้าไปในปราสาทได้เลยครับ ปราสาทนี้เราจะเจอกับ มังกร อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มังกรที่เป็นแบบ แม่ของมังกรอีกที โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเก็บเหรียญที่อยู่ตรงกลางด้านบนก่อนนะครับ แถวๆนี้ โอเค ได้มาละ เป็นเหรียญขนาดเล็ก แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินตรงลงข้างล่างเลยครับ ตรงยาวๆเลย นี่ ทะลุเข้ารอยแตกนี่ไป นี่ครับ เราจะเจอกับมังกร ที่อยู่ตรงหน้าเจ้าคือราชินีแห่งมังกรผู้รับใช้เทพธิดายิ่งใหญ่ หากเจ้ามีความกล้าที่จะต่อสู้กับบารามอสแล้วก็สมควรที่จะได้รับลูกแก้วแห่งแสงนี้ไปแล้วล่ะ ลูกแก้วแห่งแสง จงรับมันไปเถอะ แล้วก็ขอให้แสงสว่างจากมันพาสันติสุขมาสู่โลกของเราอีกครั้งไซตาได้รับลูกแก้วแห่งแสงมา โอเค สวย เพื่อลูกในท้องของข้าแล้วก็เพื่อเราทุกคน อ๋อกำลังท้องอยู่ จุดๆๆ แล้วก็ราชินีมังกรก็แปรสภาพกลายเป็นไข่ไซตาสัมผัสไข่เบาๆ เสียงอันนุ่มนวลของการหลับไหลล่องอยู่ภายใน โอเค ก็ปล่อยให้เขาพักผ่อนไปครับ เราได้ไอเทมที่เราต้องการมาละ จากนั้นเราก็จะทำการ ซูมนะผม ไปที่อาเลฮาน ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะขอตัดนิดนึงเพื่อไปฟาร์มเลเวลให้กับหนิงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องบวกกับบารามอสละ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตรงนี้แล้วกัน ตอนที่เลเวลพร้อมแล้วนะครับ เพื่อจัดการกับบารามอสนั่นเอง เอาละ ไป มาแล้วครับ กลับมาแล้ว ตอนนี้เราเลเวลพร้อมแล้วครับหนิง ก็คืออาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ผมคิดว่าน่าจะพอ ตอนนี้27ละ ก็คงจะเพียงพอกับการตัดกับการจัดการกับบารามอสอะ <laughs> ลิ้นพันกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่อัชฮัมก่อนครับ แล้วก็ขี่นกจากตรงนี้ไปใกล้กว่า ก็คือไอ้ตรงที่ลาวาไหลเมื่อกี้ เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ดิ part ที่แล้ว <laughs> แหม แล้วก็ ลงด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลงจอดแถวๆที่เป็นปราสาทครับผม แล้วก็เข้าไปด้านในเลยครับ ปราสาทนี้ต้องบอกก่อนว่าผมมาแล้วนะครับ เพื่อมาฟาร์มเลเวล มันจะมี Liquid Metal Slime ซึ่งก็ทำให้เราฟาร์มเลเวลได้ไวมาก แนะนำให้มาฟาร์มบริเวณด้านหน้าปราสาทนี่แหละ โอเค เราเข้ามาด้านในครับ เพื่อมาเก็บไอเทมนิดหน่อย ตรงนี้จริงไม่เข้าก็ได้ถ้าไม่เอาเหรียญนะครับ เหมือนจะมีเหรียญอยู่ข้างเตียง ตรงนี้ ได้มา1เหรียญ ใครที่สะสมเหรียญก็มาเก็บนะครับ โอเค คุยกับโครงกระดูกดูซิ ไม่มีปฏิกิริยา มันเป็นเพียงแค่ศพ โอเค ศพธรรมดาครับ จากนั้นเราจะเดินย้อนออกไปด้านบนครับ ทางเดิมเลย หรือจะออกล่างก็ได้นะครับ เพราะว่าทางด้านล่างก็จะไปออกบันไดอีกฝั่งหนึ่งอยู่ดี มีค่าเท่ากัน แล้วแต่สะดวก โอเค ผมออกทางนี้ดีกว่า ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องไปบันไดนี้ นี่ ถ้าเราลงล่างเมื่อกี้จะมาออกบันไดด้านขวานี่นะครับ ซึ่งก็มีค่าเท่าๆกันนั่นแหละ พอๆกัน เดี๋ยวเราจะเลาะเข้าไป เข้าประตูด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ด้านซ้าย เข้าไปเลย จากนั้นเราก็จะขึ้นบันไดตรงนี้ครับผม แล้วก็อ้อมบนดาดฟ้าลงมา นี่เพื่อเข้าบันไดตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเดินลงล่างครับผมแล้วก็อย่าลืมใช้ Safe Passage ด้วยเพื่อที่จะได้ประหยัด HP เพราะว่า Safe Passage มันใช้แค่ MP แค่2นะครับ เดินผ่านไปได้เลย ตรงนี้ก็ใช้อีกรอบหนึ่งเพื่อความปลอดภัย โอเคไม่ต้องใจร้อนนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวเราไปด้านขวาไปเก็บของก่อน ตรงนี้จะมีหีบสมบัติให้เก็บถ้าจำไม่ผิดได้2ไม่ก็3นี่แหละ3หีบโอเคเก็บเลยครับ อันบนสุดเป็นขวานนะผม เยี่ยม แล้วก็อันที่2จะเป็น แหวนเพิ่ม MP นะครับ เอาไว้ใช้ช่วงท้ายเกมซึ่งก็นี่ก็ท้ายละ <laughs> แต่น่าจะยังไม่ได้ใช้ โอเคแล้วก็หมวกนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการย้อนกลับไปทางเดิมที่เรามาเลยแต่เดี๋ยวก่อนผมขอเช็คของแป๊บนึง ไอ้ขวานนี่เราใส่น่าจะใส่ไม่ได้นะครับน่าจะเป็นของไอ้ Warrior แต่ผมไม่ได้เล่น Warrior เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ใช้ครับเก็บไปก่อน ไป แล้วก็เดินย้อนกลับมาครับ ทางนี้ บันไดที่มี2อันเราจะไปฝั่งซ้ายต่อ จากนั้นก็เลือกบันไดฝั่งขวาครับอันซ้ายนี่จะเป็นทางตันนะครับ พอมาโผล่ตรงนี้ปุ๊บขึ้นบนเพื่อไปขึ้นบันไดครับ ตรงนี้ ขึ้นเสร็จก็อ้อมมาลงบันไดอีกอันหนึ่งทางมันจะค่อนข้างวกวนแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เข้าประตูตรงนี้ สวยงาม เพื่อที่จะเข้าประตูบานนี้ต่อ แล้วก็ลงบันไดไปครับ พอลงบันไดปุ๊บก็เดินตามทางเลย เราจะมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งตรงนี้ค่อยๆเดินนะครับ ปุ๊บเราจะเจอกับไฟฟ้าอีกแล้วแล้วก็ใช้ safe passage เหมือนเดิม คือจริงๆเราจะลงล่างไปเลยก็ได้เพื่อออกประตูไปนะครับประตูด้านล่างแต่ว่าเราจะเก็บของก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้2รอบนี่เก็บของ เป็นเหรียญอีกอันหนึ่งนะครับต้องหันหน้าเข้าด้านข้างเข้ากับบัลลังก์นะครับไม่งั้นจะคุยกับศพแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ ลงด้านล่างไปเลยครับ safe passage เหมือนเดิม จากนั้นก็ออกไปด้านขวาครับเราจะถึงห้องที่บารามอสอยู่ละ คือจะบอกว่า safe passage จำเป็นมากสำหรับ dungeon นี้ ไฟฟ้าเยอะมากเจ็บนะเนี่ยโดนทีนึงอ่ะ โอเคจากนั้นก็เติมเลือดเติมอะไรให้พร้อมครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบวกละ บารามอส ศัตรูที่เราตามหามาอย่างยาวนานตั้งแต่ part แรก เราได้สู้กับมันละ safe passage เข้าไปคุยกับมันซะ มา ในที่สุด SAITAMER แกก็มาถึงแล้ว เจ้ารู้ดีว่าการต่อต้านข้าบารามอสผู้ยิ่งใหญ่นะมันเป็นเท่ากับการเอาชีวิตมาทิ้งแต่เจ้าก็ยังจะมาอีก ไม่ช้าเจ้าจะเสียใจกับการตัดสินใจแบบนี้ อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย เพราะข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาเครื่องในเจ้าออกมากินก่อนที่เจ้าจะรู้ตัวด้วยซ้ำว่าตายนะเอาละวะ 7K แม่งขู่ซะน่ากลัวเลย จัดไปครับ สายตาจะทำการโจมตีนะครับส่วนหนิงเนี่ยจะทำการ ผมว่าเรา buff การเพิ่มพลังป้องกันให้เราดีกว่าเพราะว่าไอตัวเนี้ยไม่สามารถใช้เวทในการลดพลังอะไรมันได้นะครับ เหมือนมันกันเวทต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ buff ให้ตัวเองดีกว่า ผมจะใช้เป็นคา buff นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราใช้2คนก่อนเพื่อเพิ่มเกราะให้แบบสูงสุดในปาร์ตี้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำการเพิ่ม damage ทีหลัง เอาละ ไหนวะ skill เป็นคา buff คา buff นี่โอเคถูกต้องแต่แล้วชนลี่กับไซตาจะโจมตีนะครับกระหน่ำ damage เข้าไป โอเคพัดเพิ่มเพิ่มพลังป้องกันให้เราละหนิงก็เพิ่มอีก2ชั้น แจม มันใช้เวทใส่เราเลยวะ ไม่เป็นไรนะครับผมมี skill ในการ heal หมู่ละทีนี้ก็น่าจะดีขึ้น ฟันเข้าไป94แต่ตอนนี้เนี่ยยังไหวอยู่เพราะว่าเลือดเรายังเยอะอยู่นะครับส่วนหนิงจะทำการ ใช้ skill มันมี skill หนึ่งคือ skill เพิ่ม damage นี่ เพิ่ม damage ครับ ส่วนพัดก็เพิ่ม damage ให้กับ ชลลี่ต่อทำให้2คนนี้ตีแรงขึ้น ตอนนี้ พัดกับหนิงจะเป็นตัว support เลยนะครับทำให้ตีเราสามารถสู้ได้อย่างเต็มที่ นี่พ่นไฟด้วยว่ะ เอาแล้วว่ะเลือดเราเหลือหลักไม่ถึง100 2คนละ เดี๋ยวต้องใช้ multi-heal ซึ่งเป็นเวทในการ heal หมู่นะครับ นี่ ส่วนพัดก็ ใช้ multi-heal ด้วยแล้วกัน double multi-heal เท่ากับเลือดเต็ม จบข่าวครับ นี่ เป็นไงล่ะ สดชื่น ต่อให้เราโดนโจมตีอีกนี่แบบนี้ชลลี่โดน เราใช้ไฟใส่เราอีก ไม่เป็นไรครับพอหนิง heal double เข้าไปให้อีกโอ้โหสุดยอดบอกเลยว่าบารามอสก็หงอยอ่ะ <laughs> เจอตีนี้ผมบารามอสก็หงอยอ่ะ มีนักปราชญ์ถึง2คนครับ แล้วก็ยังมี damage ที่รุนแรงของ กังฟูกับฮีโร่กระหน่ำเข้าใส่แบบนี้อีก บอกเลยว่าเจ็บปวดแน่นอน อัดเข้าไปครับชนลี่ ใส่ตาอัดเข้าไปอีก200กว่าโหอย่างแรงแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันอีก มาดิ มีทั้งเพิ่มป้องกันมีทั้งฮิวหมู่บอกเลยว่าไม่กลัวบารามอสเนี่ยจัดมาครับ หลังจากที่เราผ่านความผิดพลาดผ่านความพ่ายแพ้มา ตายมา3ครั้งอะเราอะมีคนที่ตายมา3ครั้งในการต่อสู้กับ mini boss จนกระทั่งขัดเกลาให้เราแข็งแกร่งครับเพื่อมาปราบบารามอสแบบนี้ มาดิ รู้สึกเวทโจมตีก็น่าจะใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวแต่ผมจะลองดูแล้วกันนะ ให้ทุกคนได้เห็น โอเค ชอลเล่เอ้ยชอลเล่พัดไล่เวทไฟเห็นไหมไม่โดนนะครับ เวทมันใช้กับมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็ จะเน้นให้2คนนี้ support ไปก่อน โดยการเพิ่ม damage ให้เพื่อน หรือไม่ก็ตีธรรมดาเอาถ้าจำเป็นจริงๆนะครับ โอเค หนิงทำการเพิ่ม damage ให้กับ ชอลลี่ก่อนแล้วกัน ส่วนพัดโจมตีธรรมดาครับ ชอลลี่126ไซตา160ตอนเพิ่ม damage เป็น200อ่ะถือว่าแรงมาก พัดโจมตี20มันเบามาก ตีธรรมดาก็แบบนี้นะครับ นักปราชญ์ ชอลลี่170เย็ดเคยังแรง นี่ยังไม่ติดคีเลยว่ะไม่แน่ใจครับเมื่อกี้โมโมแต่น่าจะยังไม่ติดนะ ถ้าติดคีน่าจะสุดสุดมากๆอ่ะ อุ๊ยเกือบตาย อุ๊ยโอ้โหซ้ำชอลลี่ เดี๋ยวกันนะ ไม่ต้องห่วงเรามี full heal อยู่ครับ full heal ไปไหนวะ เอาผมเอามาตี heal ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวให้พัด ใช้ full heal ดีกว่า เพราะว่า MP ของพัดเหลือน้อยกว่า ชอลลี่ตี170กว่า multi heal นี่ทุกคนก็สดชื่น จริงๆแค่ multi ก็เพียงพออยู่นะเฮ้ยแต่ชอลลี่เจ็บว่ะ เอา multi คู่จัดไปครับ นี่เป็นไงล่ะ บารามอสก็เหวออะบอกเลยไอ้เหี้ยแม่งเลือดเยอะจังว่าไม่ยอมตายสักที ไม่ใช่ปัญหาครับ เพิ่ม damage ให้ต่อ ส่วนพัดก็ใช้เวท เอาเป็น มิด heal ก็แล้วกัน ประหยัด MP เพิ่มให้ชนลี่ เฮ้ย full heal ไปเลยดีกว่า เอาเต็มๆ จัดไปครับ เอาแบบให้ชนลี่ เพราะว่าเลือดลดเยอะอยู่นะ ถึงเลือดจะเป็น 140 กว่า แต่ว่าจริงๆเต็มตั้ง 340 หายไปตั้ง 200 เพราะฉะนั้นเติม full heal ไปเลยดีกว่า คุ้มกว่า โอเค จากนั้นก็ทำการ boost damage ให้ชนลี่ ส่วนพัด ทำการคา buff ก่อน เพิ่มพลังป้องกันก่อน เติมความหนาให้กับทีมด้วย ไม่ใช่ว่าเอาแต่โจมตีเพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับ เราต้องเพิ่มพลังป้องกันด้วย เสริมแกร่งให้กับทีมเราแบบครบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกัน ด้านการโจมตี ด้านการฟื้นฟูนะครับ ครบมากตีนี้ ผมอยากบิวทีมใหม่ตอนเป็นรีเมคแล้วเนี่ยจะบิวทีมให้ดีๆเลย <laughs> เล่นแม่งให้มันติดแน่นอน ติดเป็นบ้าเป็นหลังแน่นอน แต่เอาแบบคลาสสิกไปดูก่อนนะ ก็ใกล้จบแล้วแหละ อีกประมาณสัก3 part 4 part ไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปผจญภัยต่ออีกหน่อย เรียบร้อย บารามอสสู้เราไม่ได้เลยครับ โอ้ย EXP 16,000 เลเวลไซตาขึ้นไป42 เยี่ยม แจ่มมาก โอเค ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ หนิงขึ้นมา 28 โอเคเลย ผมว่าตอนจบเกมผมว่าไซตาสักเลเวล50 ก็น่าจะจบอ่ะ คนอื่นเลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็ขอขึ้นตามๆกันมาก็พอ แกได้ไงกันข้าขอสาปแช่งแกไอ้ไซตา นี่มันไม่ใช่จุดจบหรอกข้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้หรอกนะ มันยังไม่ยอมจบว่ะ สลายร่างไปครับเป็นพิกเซล เรียบร้อยครับ จากนั้นแสงอันอบอุ่นสาดส่องไปทั่วห้อง HP และ MP ฟื้นฟูแล้ว โอเค เสียงที่คุ้นเคยเรียกหากลุ่มของปาร์ตี้ ไหนใครพูดอะไร ไซตาไซตาได้ยินข้าไหมไซตา เจ้าทำได้ดีมากเลยนะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องไปหาคนที่รักเจ้าพวกเขากำลังรอเจ้าอยู่ ก็คือกลับไปที่หมู่บ้านใช่ไหม โอเค แม่ดีนะมัน warp มาให้เลยไม่ต้องเดินเองครับสบายแต่จริงๆเราก็แค่ evac ออกแล้วก็ warp มาก็ได้ชิวๆไม่ได้ยากอะไรดูซิว่าใครมาท่านไซตากลับมาแล้วทุกคน ฮีโร่ของพวกเรากลับมาแล้วขอกำลังใจให้วีรบุรุษที่เพิ่งปราบบารามอสทีเถอะ เย้ฮุเล่ฮุเล่ <laughs> ดีใจใหญ่แล้วความสงบสุขก็จะกลับคืนมาแล้วใช่ไหม เอาละข้าจะ ขอบคุณนะท่านไซตาขอบคุณท่านจริงๆจากใจพวกเราทุกคนเลย โอเคดีใจด้วยที่ได้ความสงบสุขกลับคืนมา ก่อนอื่นเราจะไปหาราชาก่อนเลยแล้วกันนะ ราชาน่าจะรอฟังข่าวดีอยู่ มา กลับบ้านครับ รายงานองค์ราชาหน่อยแม่มียืนต้อนรับเต็มเลย ได้พบกันสักทีนะผู้กล้าสายตาผู้ซึ่งพิชิตบารามอส ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าได้พ่อมาจริงๆนะเนี่ยอาณาจักรนี้และโลกทั้งใบของเราขอคารวะให้กับเจ้า ข้ารับใช้ทั้งหลายงานเลี้ยงจะต้องถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนบนแผ่นดินของเรา โอเคครับกำลังจะฉลองละ นี่เรียงตัวเลย เหล่าทหาร นี่เล่นดนตรี บรรเลงซะหน่อย วันแห่งความสุขที่ไหนกันล่ะเอาละครับของจริงกำลังมา พื้นดินสั่นไหว เรียบร้อยติดตายไปทีละคน ร่างสลายครับ แม่งเล่นคาวังเลย <laughs> แหมต้องขอโทษที่มาขัดจังหวะแห่งความสุขนะ ข้าคือโซมาผู้ปกครองความมืดเจ้าแห่ง พื้นดินใต้พิภพ แล้วสิ่งที่ข้าทำมาเนิ่นนานก็คือการทำให้อาณาจักรของพวกเจ้าเนี่ยไม่ห่างเหินจากความมืด จงทรมานซะเถิด เพราะความเจ็บปวดของพวกเจ้าคือความสุขของข้ายังไงล่ะ พวกเจ้าทุกคนจะต้องสิ้นหวังคุกเข่าอ้อนวอนข้ายอมสละชีวิตเพื่อบูชาให้แก่ข้า เพราะข้าคือโซมาผู้อยู่เหนือสิ่งมีชีวิตทั้งปวงยังไงล่ะ ไอโซมา จงบูชาข้าแล้วก็ความเจ็บปวดจะจางหายไปแต่ถ้าคิดจะต่อต้านเจ้าจะต้องทรมานไปชั่วนิรันดร์ <laughs> หัวเราะว่ะ แม่งมาขู่แบบนี้เลยนะครับ พูดผ่านแบบว่า โทรโข่ง เอาละครับแล้วมันก็หายไป คุยกับราชาอีกทีนึงไม่นะเป็นไปไม่ได้มันต้องไม่ใช่ตอนนี้สิ มันต้องไม่ใช่ตอนที่มีความสุขอาณาจักรของเราไม่มีวันหลุดพ้นจากความมืดได้งั้นเหรอหมายความว่ายังไงกันอะ สายตาอย่าบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดเลยนะ ตอนนี้ข้าเหนื่อยแล้วปล่อยเขาไว้เถอะ โอเคไม่อยากคุยนะครับเหนื่อยแล้ว คุยกับเลขาแทนขออภัยด้วยแต่พละกำลังขององค์ราชาน่าจะต้องได้รับการฟื้นฟูบ้างนะ ข้าหวังว่าข้าจะช่วยเหลือท่านแทนเขาได้ ก็คือจากนี้เราก็ต้องมา save กับเลขาแทนถ้าเราจะมา save ที่เมืองนี้นะ EXP ก็เยอะเลยกว่าเร็วจะเด้ง โอเคยังไม่ save ละกันเพราะว่า ผมเพิ่งจบมาเนื้อเรื่องหลักเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มต่อก่อนแล้วค่อยมา save มาเดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อครับ ตอนนี้เราจะ ต้องเดินทางไปที่ปราสาท ข้างๆปราสาทของบารามอสอีกทีนะครับ โอเค ขี่นกไปเอ้ย warp ไปดีกว่าผมว่าเริ่มจากตรงนั้นใกล้กว่า ไอหมู่บ้าน อะไรนะอัชฮัมโอเคไป แล้วก็ลงล่างใช่ไหมเหมือนที่ผมบอก ไปที่คราวนี้เราไปถ้ำข้างๆที่มันมีบ่อพิษล้อมรอบนะครับ นี่ตรงนี้เลย องศาดีๆยอมโดนทีนึงไม่เป็นไรนิดหน่อย นี่ครับเราจะเจอกับหลุมขนาดใหญ่ที่อยู่ในถ้ำนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับโดดลงไปเลย เราจะมาในโลกใต้พิภพแล้ว ตรงนี้จะมีของให้เก็บนะครับเดี๋ยวผมพาเก็บของก่อน ตรงนี้ โอเคได้เป็นถั่วสเต็งมา1อัน แล้วก็ในบ้านตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เปิดลิ้นชักมาเป็น ว่างเปล่าอันนี้ล่ะ ถั่วลักโอเคก็จัดว่าแจมอยู่ แล้วก็จะเจอเรือนะครับให้เราขี่เรือขึ้นไป ตรงนี้จะเป็นเมืองเหมือนเมืองท่า ไป แล้วก็ขี่ออกไปจากท่าเรือได้เลยครับ ตรงนี้เราจะเข้าขวานะครับผม เดี๋ยวคุณจะคุ้นๆถ้าใครดูภาค1กับภาค2มาแล้วนี่ไง ปราสาทที่มีบ่อพิษก็คือ เมืองของภาคแรกนั่นเองครับตรงนี้ใครดูภาคแรกมาแล้วกับภาค2ก็จะมีพูดถึงปราสาทนี้นิดหน่อย เข้าไป ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขอตัด part ตรงหมู่บ้านนี้เลยละกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผมขอไปฟาร์มเลเวลเพิ่มหน่อย สวัสดีครับบ๊ายบาย